สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip วันที่ สิบสอง เดือนสอง ปี หกแปด นะครับผม ดาวโจนส์ vip เมื่อวานนี้ก็เข้าเป็น สามหก นะ สามหก สามหก แต่ว่าฟันไม่ถูกไปฟันเจ็ดฟันเจ็ดมาหกเข้าแล้วก็ขอให้เข้าต่อเนื่อง วันนี้ก็จะเป็นสามกับสี่ สามกับสี่ก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สามศูนย์ สามหนึ่ง แล้วก็สามเจ็ดกันนะครับก็จะมี สี่แปด สามแปด สี่หก แล้วก็สี่สองอ่ะก็คิดว่าน่าจะเป็นสี่นะ คิดว่าน่าจะเป็นสี่ก็จะมีตัวเนี่ยนะครับก็จะมี สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด แล้วก็สามศูนย์ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สามศูนย์ นะครับผม ดาวโจนส์ vip เลขสองตัวก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูสามตัว ต่อไปมาดูสามตัวนะครับผมสามตัวนะครับก็จะมี สี่ศูนย์หนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ด สี่ศูนย์แปด สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด แล้วก็สี่เจ็ดแปดเน้นที่สี่ ขอให้มีสี่ก็ขอให้เข้าต่อเนื่องนะครับนะ ขอให้มาอีก สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ vip ก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ